สวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าทุกๆคนนะครับผม สวัสดี ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย อันนี้มาเที่ยวแรก ได้มาส่ง จากดอนเมืองมารามาครับผม ส่งลูกค้าประจำเหมือนเดิมเหมือนเคย ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปจาก การทำ YouTube นิดหน่อยครับผม ช่วงนี้ภารกิจหนาแน่น กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม มาเลาะเหมือนเดิม เลาะไปทั่วครับผม ยังไม่มีงานต่างจังหวัดเราก็เลาะไปเรื่อย เลาะหาลูกค้ากันไปครับผม นั่นแหละครับ มีงานต่างจังหวัด ก็จะได้เลาะ ไปยาวๆหน่อยครับผม ฟืบ ต้อง ขณะนี้อยู่ถนนศรีอยุธยานะครับผม มุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดง ก็ ตอนนี้โล่งๆครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผมแท็กซี่สายลุยครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง มีบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ครับผม ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานครับผม รับรองปลอดภัยอย่างแน่นอน เลย เดี๋ยวต้องขอกำการขับรถก่อนนะครับผม ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วครับผมหาอีก ร้อยห้าสิบ เนี่ย นี่มาถนนราชปรารภครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ